คลิปนี้พามาเดินถนนคนเดินนครพนมค่ะ ถนนคนเดินนครพนม
คนใต้เรา เรากินกาแฟดีได้
เออ
ไอ้
แล้วกินกินกินกาแฟแบบไอ้เขากินแบบ
ตรงหน้าที่ตรงหน้า กาแฟสด
กาแฟซองกาแฟสำเร็จรูป แต่ตอนนี้มันจะต่างกัน
อ๋อ
มันได้อรรถรส
กาแฟมาจากไหนพี่อ๋อย
กาแฟดอยปางขอนจังหวัดเชียงราย
โอ้กาแฟมาไกลมากนะคะเพื่อน
และ และก็โบลเว่นของลาว
บอก
โบลเว่นของ
ดาวดาวบ่ดาวหรือ
ลาวโบลเว่น
ๆอ๋อ
อ่าแล้วมันก็อยู่แถวที่ราบสูงประเทศลาว
กาแฟอร่อยถนนคนเดินนะคะ
แล้วแล้วก็มีโรบัสต้าของเวียดนามด้วยผสมอยู่
ชื่อร้านอะไรอ่ะ
เรียกป้าป๋าป้าป๋าสโลบา
ป้าป๋าสโลบาร์
อ๋อร้านกาแฟป้าป๋าสโลบาร์นะเพื่อนๆ
ป้าป๋า เออ ป้าป๋าสโลบา
มาแวะชิมกันที่ถนนคนเดิน
ลูกในแก้วนะลูก
หน้าตลาดอินโดจีน
หน้าตลาดอินโดจีนนครพนมเนาะ
มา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 เอาพึกพึกบาริต้าก่อนคนคนชาพีชชาพีชชาพีช
confirm ชา ชาพีชอร่อยมาก confirm เลยต้องมาชม
อ่าอัน้นี้ก็ต้ม
อู
คอยดูเวลาเวลากาแฟมันขึ้นเด้อ
อ่า
เวลากาแฟมันขึ้น
ดูดูเวลากาแฟมันขึ้นนะเพื่อนๆอันนี้ทำด้วยใจเลยอ่ะ
ก็ถ่ายเอาตรงนี้เด้ออะไร ไปอันนี้ก็น้ำผึ้งก็ใส่ไปยี่สิบกรัมยี่สิบกรัมก็
มานครพนมต้องมาตำให้ได้นะเพื่อนๆทุกคน
ต้องมาตำบ่
ต้องมาตำให้ได้เลยกาแฟอร่อยมาก หอม
กาแฟทำมือนะครับ ทุกขั้นตอนต้องทำมือ
อ่ากาแฟ กาแฟทำมือทุกขั้นตอนเลยนะคะ
โอ้เกินเกินนิดนึง
ป้าป๋าอ๋อย confirm
อ่าไปนู่นนะอ่าแล้วก็น้ำกาแฟทำมือใส่ใส่น้ำแข็งเสิร์ฟเลย
เดี๋ยวเรารอดูตอนกาแฟ
แข็งเสิร์ฟเลย
ขึ้นระบอกทูระบอก
ตอนกาแฟขึ้น
ยังไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้นนะเพื่อนๆ
อืมสองแก้ว ชาพีชสองแล้วก็
ชาพีชสองแล้วก็อเม
อเมริกาโน่น้ำผึ้ง
อเมริกาโน่น้ำผึ้งหนึ่ง
โน่น้ำผึ้งของใจแอน
ไม่แคร์เลยว่าจะนอนหลับไม่หลับ
อ่า
กาแฟอร่อยกินทุกเวลา
อันนี้น้ำผึ้งแต่เทมแยกชั้น
มาเดินถนนคนเดินนครพนมต้องแวะมาหาป้าป๋าอ๋อยนะคะ
ปาปาสโลบา
อ๋อ
สโลบาซาเล้ง
ป้าป๋าสโลบาซซาเล้ง
ซาเล้งเออ
ไม่ต้องกินเลย
จอดประจำอยู่หน้าตลาดอินโดจีนนครพนม เลยเลยเลยลานพญาศรีสัตนคราชมานิดนึง
เป็นชา อันนี้เป็นชาพีช นี่ป้าป๋าสโลบา
เสร็จได้ยัง
เสร็จแล้วครับดื่มได้เลย
ให้เราลองลอง
เอาแก้วมาโชว์หน่อย
มา ที่หลอดเสียบจุ๊บเลยปั๊บ
มามามา
ปั๊บนี่
โอเค
ได้แล้ว
หันโลโก้หันโลโก้ให้หน่อย
โลโก้หน่อยเลิศมาก คนขายก็หล่อ
ขึ้นแล้ว
เอา
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว กาแฟนะ
มาแล้วแถวแถว
กาแฟไหลมาแล้ว
กาแฟกำลังขึ้นนะคะต้ม
ไอ้ลูกน้ำแข็ง
ขึ้นระบบ
ร้อนๆแบบสดๆ
อืมอืม
กาแฟสดแบบต้มแบบเขาเขาเรียกต้มแบบอะไรคะเนี่ย
Moka pot
โมกาพอต
เป็นเป็นโบราณของอิตาลี
อ๋อ
อิตาลีใช้มาแปดสิบปี
อ๋อ
ร้อนก่อน
แล้ว
โอ้เลิศ
มันเพิ่งเข้ามาไทย
โอ้น่าสนใจมาก
ในมอในมอต้ม moka pot
มาต้มนี่บ่
ครับของอิตาลี make in Italy เขียน
ดูไว้ไม่เฟิร์นดูไว้
อร่อยมากนะเพื่อนๆต้องมานะคะ ถนนคนเดิน
make in Italy
จำชื่อร้านไม่ได้อีกแล้ว แต่ว่ามานี่จะไม่เหมือนใครเลยจะเป็นซาเล้ง
ป้าป๋า อ่าป้าป๋าสโลบาซาเล้ง
ซาเล้งแบบโบราณ
เออ
ปะป๋าสโลบาซา
เออใคร
ซา
ไอ
เล้ง
เล้ง
เป็นกาแฟทำมือทุกอย่าง
โอ้
แล้วก็ควบแล้วก็ควบคุมไฟเบิ่งไฟมันสวย
อร่อยจริงๆ ไม่อยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นหอมเลยอะ
มันก็คือคล้ายๆกับกาแฟดริปอย่างนี้
ชมกลิ่นไป
อ๋อกลิ่นกาแฟหอมขึ้น
drip drip ก็จะเทราด
อ่า
มาเลย
แต่อันนี้เราต้มเลย
อ่าอันนี้ต้ม
เดี๋ยวเราเอากาแฟเสร็จแล้วก็ไปหาอะไรกินต่อ
หม้อต้มมาครับ เออลูกหิวข้าว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้
แจ๋วแจ๋ว
ล็อกเย็นแป๊บนึง
มาเจอป้าป๋าอ่อยได้ทุกวัน เปิดทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอกาแฟแก้วนี้เราก็ปิดคลิป เดี๋ยวเราปิดคลิป รอกาแฟก่อนแป๊บหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วมาดู
มาแล้ว
โอ้อร่อย
อันนี้อันนี้ เอ่
อู้สวย
อ
ครับ
มาก
ต้องแบบนี้
อเมริกาโน่น้ำผึ้ง
โอ
ต้องแบบ
้
แยกชั้น
แยกกันเลย
อเมริกาโน่น้ำผึ้งพร้อมเสิร์ฟครับ พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟหลอดหลอดหลอดดูดดูดดอดจึ๊บ
พร้อมเสิร์ฟ
แต่คนก่อนแล้วจะกินหวานก่อนค่อยกินขมก็ได้
ไอ้แบบ
เราต้องดูดจากข้างล่างขึ้น
เออ ครับ
ดูอย่างนี้
ไปใช่ไหม
หวานหวานอมขมกลืน
กินอย่างนี้กินอย่างนี้ กินอย่างนี้
เออ อันนี้หวาน อันนี้ขม
ป้าปาอ่อยยกโชว์หน่อยป้าปาอ่อยยกโชว์หน่อย
เออ ไอ้คนก็ก็
โอ้
อะกดไลค์กดแชร์
สุดยอด
กด subscribe
สุดยอด สุดยอดสุดยอด
ขอบคุณครับแวะมานะครับ
ป้าป๋าสโลบาร์ซาเล้งนะคะเพื่อนๆ หน้าตลาดอินโดจีน เจอน้องหมานะคะ น่ารัก น้องชื่ออะไรนะคะ
นาง
น้องมั่งม
มั่งมีนั่งีนั่งนั่งยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จเห็นไหม
น้องมั่งมีน่ารักมากเลยค่ะ
เนี่ยยังไม่เสร็จรู้เปล่าเออยังไม่เสร็จ
โอ้ยดาราประจำตลาดอินโดจีนเลยนะเนี่ย
ยังไม่เสร็จบอกดิ ใครให้ลงใครให้ลงอะยังไม่โอัเค
น่าร
เอาใหม่ยังไม่โอเคเร็วๆเมื่อยมันบอกเมื่อย
ก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ